มาแล้วก็เข้าทางอีกครั้งของทางนั้นนี่แล้วโอ้ย เปล่าเลยฮะ ประสาทกำลังจะเกิดขึ้นครับมาพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีแล้วก็
ใส่ขวาทักทายไปก่อนแล้วแต่ละของหมอนทอง
ตัดมาขวาขวามาอีกครั้งนึงกับที่กับเรียกภูแล้วภูผาภูแล้วภูผาแล้วก็ซ้ายใส่ยังลงแล้วก็ซัดขวาในโค้ง
เอาขวาโค้งยังปัดออกมาได้ยังตามเก็บแถวสองแล้วจะใส่ซ้ายดอกนี้หักข้อยกออกมาขวาอีกหนึ่งทีดอกนี้แล้วก็
ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อโก ผู้ทำประตู
ลงบิดมาแต่ละตัวนี้ยังไม่ผ่านยังได้จะได้ของที่สมัยนะแล้วจะสกัดจากลูกนี้หักข้อยังจะทำเลยแล้วก็
ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อโก โอ้สวยงามครับไม่ใช่ลูก
จะลีโอจะลีโอย้ายจากขยับตักกระบาอยู่ที่ด้านของนี่ตัวแล้วก็เสียบอลเว้นมาสระตระก็จะพลิกเอาจะพลิกตัดออกใส่ขวาดอกนี้ยังอยู่
แล้วก็ ผู้ใหญ่ตรงนี้ที่จัดรายการดีขนาดนี้ขยับขึ้นมาของหมอนทองแล้วพลิกออกขวามาเลี่ยงขวาได้ใส่เรานี้แล้วก็ประตูอยู่พลิกออกขวาจังหวะนี้เตะมาไม่ดีเท่าไหร่เก็บตกแถวสองหมอนทองใส่ซ้ายยังอยู่
เส้นขวาอ๋อขยับขยื่นขึ้นมาสระตระเจ้าภูผายกออกมาสระเจ้านี้มีพื้นที่มีเวลาติดเครื่องมาขวาหนีเว้นมาสระเจ้านี้แต่แล้วก็และออก
นี่ครับพาบอลขึ้นมาขวาแล้วก็หลุดมาจังหวะนี้เจ้าหลับได้แล้วไปตัวเซเว่นเจ้านาจุดแล้วหลุดออกซ้ายแล้วก็ ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อโก ผู้ทำประตูที่สองกับหมอนทองวิทยาตั้งอีกครั้งนะเจตแล้วก็เจษฎาดูด้านหลังขวาไปโค้ง เติมมีใครมาเต็มโยกออกขวาหรือจังหวะสองยังโดนสกัดมาแล้วก็เข้าทางอีกครั้งของทางนั้นนี่แล้วโอ้ย เปล่าเลยฮะ
ของหมอนทองวิทยา
ดูอาการบาดเจ็บของเจ้าพีก่อนฮะ นี่นะครับเนื่องจากมันเป็นนัด พิเศษนะครับนัดกระชับมิตรความแพ้ความชนะสุราษฎร์ธานียกขวาโค้งโค้งแล้วก็ลูกนี้เล่นจังหวะเดียวกลับมาเจ้าแตงกิ้วงงเสยเข้าไปแล้วก็จังหวะสองเกี่ยวติดว่ายังไงกันต่อ
เอาไปกันต่อรอบ
ยกขวาไม่ผ่านแอนฟิลเอาละครับตัดมาที่แตงกิ้วจับหันหน้าหาประตูขวาลงซ้ายซ้ายลงขวาอัคนีใส่ขวาโอ้
เมย์จะให้ทางด้านของเดน่าเก็บก็ได้เอาเจ้าหนาวชุบกลับมาแตงกิ้วจับบอลดอกนี้ใส่ขวา
มาที่เจ้าแตงแล้วก็แตงกิ้วนะแตงกิ้วจังหวะนี้จับมาคืนม้วนไปหน้าไม่ได้ย้อนกลับไปที่นพดลเรียบร้อยอยู่ยกซ้ายเรียกฟาวได้นะฮะ
ว้าว
เอาละครับสุราษฎร์ธานีฝากอีกครั้งครับในช่วงท้ายเกมครับปีหน้าชุดนี้นะครับจะเป็นตัวแทนของจังหวัดเอาละครับจะมีดราม่าในช่วงท้ายเกมได้หรือไม่ฮะ
เอาว่าได้หรือไม่ได้เปิดโค้งมาโค้งลงนี้แล้วก็สู้แล้วกันสู้แล้วกันสู้แล้วกันสู้
แล้วก็ซื้อโก ผู้ตีเสมอกับสุราษ ดีเป็น2-2ได้แก่หมายเลข10กับพิทักษ์ทีมภูผาภูเหล่านี้ยังอยู่
เอาหัวซ้ายเดี๋ยวนี้แล้วก็ยังอยู่เลยจะส่วนขึ้นมาเอาเขาเลยแข็งแรงสำหรับทางของนี่ที่มาหมอทองแล้วติดกันต้องแล้วก็ใส่ขวาเลยนะแต่เราก็เป็น
เอาละครับขยับจังหวะนี้ประสิทธิ์บอกว่า
หมดเวลาขอเสียงปรบมือกันดังๆทั้งสองทีม
อ้าว